ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับท่านสุเมธนะฮะและก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านวาสนานะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ มีแต่คนแต่งตัวสวยๆนะวันนี้นะ นะสวยสวยอย่าพึ่งเทศแล้วรีบบอกตัวเองสวยเลยอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ นะเดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะฮะใครที่มาด้านหน้าเดี๋ยวบังด้านหน้าเหยียบซ้ายเหยียบขวาก็ได้หน่อยนะฮะเดี๋ยวบังด้านหน้านะฮะรบกวนนิดนึงนะครับใครที่ถ่ายรูปแล้วนะจ๊ะนะ คิดถึงทุกคนเลยจ้าคิดถึงทุกคนนะฮะครับ ครับครับอะไรนะ ขอเพลงเพิ่งร้องเพลงแรกจบขอเพลงแล้ว ขอบคุณครับจับมือจับมือจ้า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 มาต่อกันเลยจ้า มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยนั่งไม่ไหวนั่งไม่ไหวปวดเข่า โอ้โหจ้า อะไรนะ ฮะ อยากเอาไปเลี้ยงไหมของเขา เขาแกะมาเพื่องานนี้แม่ไม่ได้เอากลับบ้าน
บอลบอลไปอยู่ฝั่งโน้นดูกวางด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเข้าเลยเข้าเลย
คิดถึงคิดถึงทุกคนนะ ขอบคุณครับนะ เอาไว้นี่แหละของเขาขอบคุณครับ ต้องห่วงยังไม่หายครับแต่เจอหน้าแม่แม่หายแล้ว อ่าโอเค ครับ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 ผัดกันเข้าครับผัดกันเข้าผัดกันออกนะนะ มันหวานมาก อะไรนะหาพี่หน่อยที่น้อง ปกป้องมากเลยนะแสดงว่าแกะมากับมือใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ได้ ไปซื้อยารักษาคอขอบคุณมากครับไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไป อย่าพึ่งสิยังไม่ไปไหนเลย โอเคโอเคแบ่งแบ่งกันนะแม่นะแบ่งกันไป จับคนเล็กคนละหน่อยอ่ะ เดี๋ยวหนูส่งกลับบ้านนะคุณพี่นะห่วงมากขอบคุณครับจับมือจะจับมือได้นะ ครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะผมไม่ต้องฝั่งนี้ ขอมองหน้านานๆคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ อุ้ยมีตุ๊กตาหมีให้ด้วยขอบคุณนะครับ ที่มาฝากมาให้ขอบคุณครับ อ๋อรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีขอบคุณนะครับถ่ายรูปถ่ายรูป มาถ่ายอยู่ ขอบคุณครับเดี๋ยวฝากหน่อยนะฮะน้องโบอยู่ไหนอ่ะ มา ต่อกันเลยฮะโยกโยกกัน ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนครับนะต้องต้องบอกก่อนว่า อย่าเข้ามาลึกมากเพราะว่าพี่ๆทุกคนเขาเป็นห่วงกวางมากนะฮะนะกวางหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่เป็นไรได้ยังไงเราของเขา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส้มได้ครับมีจดหมายรับด้วยขอบคุณครับได้ครับได้ครับ ฮะ ฮะกวางตัวผู้ตัวเมียจับมันหงายสิ ถามแปลกๆ ตัวผู้มีเขาโอเคโอเค ตัวเมียมีเรา ทฤษฎีไหนแม่ ขอบคุณครับ ไม่เห็นนานเบอร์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 นานแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับมือนี่ ดูแต่ตัวเล็กชีวิตนี้ไม่เคยตัวเล็กเลย ขอบคุณครับ ฮะไม่ได้ว่าเขาว่าเขาลือกันมางั้น ฮะเบอร์ว่ารักแถบขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ยพอไปแล้วก็ไม่อยู่อ่ะ ขอบคุณครับ อะไรนะ อะไรนะ เอามาเลยเนี่ยเสียงดังคนเดียวเนี่ยขึ้นมาเลย ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าซองกฐินมาด้วยวันนี้ มาให้ครบนะ ขอบคุณครับ ค่อยๆนะค่อยๆฮะเป็นห่วง ขอบพระคุณมากครับ อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาต่อกันจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะขอบคุณรางวัลด้วยนะครับขอบคุณครับค่อยๆขึ้นนะขอบคุณครับ อ่า อะไรนะฮะ เล่นตากแดดบ้างไหมทำไมฮะ อ๋อ เป็นห่วง ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ แม่หนาวจังเลย หนาวอะไรหน้าเยิ้มเลยเนี่ย เอาพอๆกันเลยแม่ เอามาโยกย้ายกันต่อจ้ะข้างหน้านี่แรงเยอะด้วยมา ใช่ไหมใช่ไหมโดยเฉพาะคุณแม่นี่เต้นตลอดเต้นด้วยนะเต้นด้วยนะ ขอบคุณครับ ขอสักหน้าสักนิดหนึ่ง ฮะ ซับ ซับไม่ซับไม่ได้อะเป็นเม็ดเลย ร้อนไหมแม่ ร้อนไหม ไม่ร้อนแต่ก็ลมเจาะหน้าเลยนะ อะไร กระดาษ พอซับแล้วไม่น่าอะไรยุ่ยมาเลยกระดาษจะให้เราซับหน้าต่อ นะ แขกไปใครมาแวะรับชมร้องเพลงก่อนได้นะฮะ มาร้องเพลงกันต่อดีกว่า ขอสักนะฮะ ขอบคุณครับ ทำไมต้องกัดฟันพูดด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มงลงมงลง เอามาเนี่ยมา มาให้ผม ขอบคุณครับคิดถึงครับคิดถึงครับ เหยียบมาหน่อยแม่ช่วยกันนั่นแหละคนละครึ่งทางขอบคุณครับ วันนี้นะแม่นะขอบคุณครับ อะไรนะ นี่แหละปากหวานขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าแล้วตรงนี้แหละสนุกกันเนาะ
ขอบคุณนะครับ ขี่กวางกลับบ้านไหมแม่
เออจริงเนาะ
ขี่กวางกลับบ้าน
บันไดสวรรค์เอาไหมเอาไหมเอาเลยได้
ได้ไหมได้เลย
ไม่ได้เตรียม
โอเค
เจ็ดเดี๋ยวยี่สิบเจ็ด
อะไรนะพูดเบาอะ
นะแม่อย่าพ้องไม่ได้นะ
ฮะ กวางเต้นเหนื่อย คนคุมกวางเหนื่อยกว่า ขอบคุณครับ ร้อนร้อนร้อน ทำไฮไลท์มาเหรอ
ว่าอยากได้
ทำไฮไลท์มาเหรอ
น้ำใจบ้าง
ฮะ ไฮไลท์เหรอ ไฮไลท์หรือว่าตามช่วงวัย
ไม่ดิไม่ไม่เหลือเลยเหรอหลายคน
ฮะฮะมามามาต่อต่อ นะ ตัวตึงยังร้องไม่เป็น ร้องคนเดียวร้องไม่ได้ พูดตรงๆ น้ำท่วม เนี่ยเขาเพิ่งสนุกกันน้อยเนี่ยน้ำท่วมแล้ว นะ มาแต่นุ่งสั้น
แม่นี่ขอลำวง
ฮะ
แม่ขอเพลงลำวง
แม่ขออะไรนะ
ลำวง
ลำบง มีลำมีลำบงเพลงนะ หมดแล้วแม่เหลือเพลงนึงเหลือเพลงเร็วเพลงนึงอ่ะ ฮะ เหลือเพลงเร็วเพลงนึง ใครเต้นขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อ่ะ นะ อ่า ขอบคุณอะไรด้วยนะฮะ แม่หล่น
ได้ไหมได้ไหมได้ได้ มาเจ้าหมูมา
ค่อยๆขึ้นไป อ่าละ ตอนนี้ตัวเล็กอยู่ด้วย ลดไปเลยนี่อ่ะ อ่า ไว้นะ ขอบคุณครับไม่ให้ลงนะ ไม่ให้ลง ฮะลงไม่ได้ต้องให้อุ้มไหม หมดรอบเพลงเร็วนะฮะใครอยากนั่งพักนั่งพักก่อนได้เลย อะไรนะจ๊ะ เต้นจนเขาหักเลยนะเขาอุตส่าห์แกะมาก็ทำเขาหักเลยเอาไม่ทำโอเคไม่ทำแล้วไป ร้อนร้อนร้อน ไม่ถึงเลยไหม ขอบคุณครับ เหนื่อยมาก ฮะ แม่เหนื่อยมาก อย่าเหนื่อยสิเราก็เป็นแกนนำขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจ้า ขอบคุณครับ ถูกถูกหวย คิดถึงของหลังมา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับฮะ แม่ไม่ถูกหวยขอให้งวดหน้าถูกนะฮะ แม่ก็ไม่ถูกขอบคุณครับ ขอสถานการณ์ไร้หลังด้วย ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป เพลงนี้แพง ฮะ น้ำที่หน้าให้แม่กินหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเหงื่อ ไม่ได้ช่วย แหมหยดเป็นเม็ดเลย
อันสะบัดอันสะบัด สะบัดออกมาสะบัดออกมา โยนเลยลูกโยน
ขอบคุณครับ
เดินหนีไปเรื่อยเลย
คนละนิดคนละหน่อยนะใครจะขอเพลง อะไรนะ ยังครับยังครับ โปรดเถิดดวงใจ มันเสียงเบาเลย เจ็บคอครับแม่ค้าตาคมอ่ะ พี่พบเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นเมืองปทุมหน้ามาแตกมาแล้วเหรอ นะโปรดเถิดดวงใจโอเคโอเคโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน ตรงกับวัยใช่ไหมล่ะเพลงอะ อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนา นานเท่าไหร่ก็รอของป้าน้ำท่วมไอ้เขาขอมาจนน้ำลดแล้วเนี่ยยังไม่ร้องเขาเลย มามามา น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงสยามดีกว่า พอนะพอนะสาแก่ใจนะสุดท้ายนะ สาวงามพิจิตรนิดหนึ่งสาวงามพิจิตรนาพิชวนมองนิดหนึ่งนะพอพอ อ่ะได้ครับขอบคุณครับ ลองเพลงเมื่อกี้เขาบอกว่าฝากมาว่าป้าแท้ๆของผมเนี่ยขอเพลงแล้ว มา เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย วันนี้เจ้าตัวไม่มาร้องแค่นี้พอ ต่อไปเพลงช้านะขอเสนอบทเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะกับเพลงคาถามหานิยมครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปได้ครับมาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ได้หานิยมไหมโอเค ขอบคุณครับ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 คาถามหานิยม ฮะ ไหวไหว ขอบคุณครับมากครับค่อยๆเดินนะ น่ารักน่ารักรัก อ่าอ่าอ่า ขอบคุณครับ นะคาถามหานิยมนะ เป่าแป๊บเดียวมาเลย
ไทยไทยบางกะปิลูก
ขอบพระคุณมากครับนะ อ่านก่อนอ่านก่อนอ่านนิดนึงนะ ศิลปินลูกทุ่งแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับขอบคุณมากๆครับ congratulations นะขอบคุณครับ
นั่งตรงตามขั้นบันไดอ่ะนั่งตรง แล้วนั่งแล้วนั่งแม่ผู้ใหญ่ขึ้นไปก่อน ไม่ได้ถ่ายรวม
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากน่ารักมากมาเดี๋ยวเหยียบไปข้างหน้าถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
นะ ครับผม
มาเรียงมาเรียงขึ้นบันไดเลยขึ้นบันได
มามามา อ่าระแวดระวังไปดีไปแต่วัยรุ่น นะ อ่า
มาจ้าพร้อมไหมจ้า
พร้อมไหมจ๊ะ หลายฟ้าเหลือเกินนะ มาพร้อมนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม มองกล้องไหนเนี่ย
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ นะ ลงกันเป็นหมื่นน้ำหนักเหรอ ไม่อยากพูดอายุเดี๋ยวเจ็บ อ่ะ เพลงสุดท้ายครับติดรอไม่ใช่หัวใจครับหวานๆนะ ขอบคุณครับ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องลือล่ำดังเจิดจานกันทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ขอบคุณครับไม่ติดเขาไว้ติดเขาไว้เมื่อกี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะ สาวเมืองสิงห์ ร้องไงแม่ ฮะ เอา ขอบคุณครับค่าแก้รอขอบคุณมากครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่สักนิดหนึ่งนะฮะนะครับผม ฮะ ใช่ ไม่เรียนแล้วไปคืนอย่างนี้
น้องน้องน้องจะเซลฟี่ลงมาครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับซ้ายขวาขยับเข้ามาได้ครับแต่อย่าบังตรงกลางนะฮะเว้นที่ให้ผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ นะครับ ฮะ หลังบัง ที่มีเยอะแยะ พร้อมไหมจ๊ะ ขอดังๆนะ นะ พร้อมหนึ่งสองสาม มากกว่านี้มากกว่านี้หนึ่งสองสาม เรายังวัยรุ่นหนึ่งสองสาม มีใครเป็นลมไหมครับ โอเคฮะเดี๋ยววิดีโอหน่อยนะครับวิดีโอหน่อยนะครับกว้างๆเลยนะหนึ่งสองสามโบกมือยาวๆนะครับโบกมือยาวๆเลย ยาวๆยาวๆยาวไปยาวไป สูบลมให้เต็มปอดน่ารักน่ารัก โอเค ไปเลยฮะ
โอ้โหอ่ะปรบมือกับพี่แลนของเราแล้ว เรายืนพูดมาตั้งหัวข้ามไม่ได้สักบาท นะฮะ โอ้มจะเป่าเป่าไม่ได้เป่าอะไรก็ไม่ขึ้นนะอ่ะขอเสียงปรบมือกับพี่แลนอีกครั้งนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย
อ่ะก่อนล่ำลาเวทีครับพี่แลนครับครับพูดถึงวันนี้ท่านนายกเหล่ากาชาด
้ ค่ะ
เอฟซี
ครับผม
ในตัวนี้ด้วยนะครับทักทายท่านนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้โหเห็นเต้นอยู่นะเห็นแอบเต้นอยู่นะฮะ
อ่า
เรียนเชิญถ่ายรูปด้วยนะฮะ
โอ้โหท่านนั้นขอเสียงปรบมือท่านนายกเหล่ากาชาดเลยครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมอ่า
นะฮะอยากให้ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแห่งความสุขสำหรับ เอฟซีทุกท่านนะครับที่
ครับผม
น่ารักมากๆเลยค่ะ
วันนี้มาร่วมเดินทางมานะครับเอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรีฮะที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมสร้างสรรค์ความสุขร่วมกันนะครับกับวันนี้นะครับ อ่ะตามนี้นะครับก็ถือว่า ในส่วนของการจัดงานในวันนี้นะครับพี่แอนก็คงจะมามอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะครับว่าจะมาจากที่ไหนก็ตามแต่นะเหนือสิ่งอื่นใดครับชาวจังหวัดสิงห์บุรียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับและที่สำคัญนะครับงานจัดงานในวันนี้เป็นวันแรกยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากที่ดูคอนเสิร์ตกันแล้วนะครับหิวน้ำหิวข้าวหิวขนมช่วยอุดหนุนสินค้าผู้ประกอบการร้านค้าโอท็อป
เรียนเชิญเลยค่ะ
เอส เอ็ม อี ของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับทั้งขนมนะคะทั้งเครื่องดื่มค่ะก็ยังมีจำหน่ายกันอยู่นะคะสำหรับบูธร้านค้าของเรานั่นเองค่ะทุกท่านสามารถไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ติ๊กพี่ปุ๊กมา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ เอาละครับมีอีกสองท่านนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตน้องไรอันครับก่อนล่ำลาเวทีวันนี้นะครับเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจ เคยมาจังหวัดสิงห์บุรีมาก่อนไหมครับ
เคยมาอยู่ครับเคยมาอยู่ครับแต่ไม่ได้มาไม่ได้มาบ่อย
นะครับมาสิงห์บุรีแล้วรักคนสิงห์บุรีไหมเขาฝากถามมา
อะไรนะ
รักคนสิงห์บุรีไหมฮะ
โอ้โหสุดขั้วของหัวใจ
โอ้ โอ้โหอ่ะเอฟ
เชิญเลยค่ะ
ซี อ่ะขอเป็นช็อตสุดท้ายนะครับก่อนที่จะส่งต่อเวทีนะครับวันนี้ส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านอย่างเต็มอิ่มจริงๆนะครับเอาละครับ
สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยวันนี้แฟนคลับเรียกได้ว่าตามกันมาจากกรุงเทพเลยก็มีนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับเอาละครับพูดถึงในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้น้องอันก็เคยมาจังหวัดสิงห์บุรีอยากให้พูดเชิญชวนให้คนทั้งทั่วประเทศไทยทั่วโลกมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับงานจัดถึงที่เท่าไหร่ครับ
ถึงพรุ่งนี้มีสองวันครับ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับใครว่างยังมาได้นะครับพรุ่งนี้อาจจะแอบมาก็ได้แล้วว่ากันอีกทีแล้วกันนะนะถ้ามาเราเจอกันนะครับฝากด้วยงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมเรียนเชิญทุกท่านเลยฮะ
โอ้โห โอ้ มีใคร โอเคครับเสียดายเวลามีจำกัด
ใช่ครับ
นะครับโอกาสหน้าคิดว่าผมมาเจอเจอกันอีกอย่างแน่นอน
นะฮะ ยินดีครับ
โอเค
ค่ะก็เดี๋ยวให้น้องฝากผลงานนะคะหรือว่าการติดตามต่างๆค่ะ
พูดถึงเอฟซีด้วยที่มาวันนี้
ครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับมาร่วมให้กำลังใจแล้วก็รับโชว์ชมในวันนี้นะครับแล้วก็มาร่วมงานด้วยนะฮะยังไงก็ฝากผลงานครับไม่หมดนี่ครับจันทร์ถึงพฤหัสหกโมงเย็นครับแล้วก็ละครนะฮะเพลงลำคำเขื่อนแก้วเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบ ตุลานี้นะครับเสาร์ที่ สิบเอ็ดโมงครับฝากไว้ด้วยนะฮะช่องเวิร์คพอยต์ยี่สิบสามนะฮะ
โอเคครับโอเคครับ
มีแฟนคลับตามดูแน่นอนนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตนะครับส่งคืนเวทีนี้ให้กับน้องไรอันไปพักผ่อนนะครับซึ่งวันนี้มอบความสุขให้ทุกท่านนะครับปรบมือกับไรอันกาจบัณฑิตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ
ค่ะ
เอาละครับน้องทิพย์ก็มาถึงคิวเรานะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในเวทีตรงนี้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากวันนี้อย่าลืมครับจะมีกิจกรรมเรื่องคอนเสิร์ตแต่ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตมีกิจกรรมอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะเราก็จะมีนะคะในส่วนของการประกวดนั่นเองแต่นะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับกิจกรรมของวันพรุ่งนี้ว่ามีอะไรบ้างเผื่อหลาย
ครับผม
ๆท่านนะคะบอกว่าอยากจะมาทั้งสองวันค่ะนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่กลางวันเลยนะคะช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะเราก็จะมีนะคะการนำนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางนะคะโดยรถรางค่ะตามรอยเสด็จประพาสต้นนะคะรัชกาลที่ห้าค่ะ